ดีค่ะ วันนี้จะมาบันทึกในโปรแกรม Payroll นะคะ เราจะบันทึกในหัวข้อที่ 1.1 ข้อกำหนดของระบบการเงินเงินเดือนนะคะ เข้าไปในข้อกำหนดระบบนะคะ แก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือนค่ะ ผู้จ่ายเงินนะคะ จะเป็นนางสาวงามจริงดีพร้อม แล้วก็ตำแหน่งผู้จ่ายเงินบัญชีการเงินนะคะ รหัสส่งธนาคารนะคะ 0410000339 นะคะ แล้วก็จ่ายเงินเดือนนะคะ เป็น 2502100001 นะคะ -2-1 1 นะคะ เลขประกันสังคมนะคะ 100055088 1 นะคะ แล้วก็เลขที่ผู้ลงนามประกันสังคมนะคะ งามจริง ดีพร้อม ไม่ต้องใส่นะคะ ตำแหน่งบัญชีการเงินเกณฑ์ที่ 9 ลำดับนะคะจะเป็น 09หน้า 2จะไม่มีอะไรหน้า 3เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่ม F10 บันทึกค่ะ